ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนลงไปเที่ยวที่ทะเลนะครับ กำลังจะไปขึ้นเรือนะครับผม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนฟ้าอากาศเล็กน้อยนะครับ ฝนฟ้าอากาศเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะสวยแค่ไหนอยู่ที่กระบี่นะครับผม เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่จะมานั่งเรือนะครับผม เป็นครั้งแรก ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนั่งเลยนะครับ ไม่เคยที่ว่าได้นั่งเรือลงทะเลเลยนะครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือกันนะครับผม ดูบรรยากาศ เป็นเรือสปีดโบ๊ท เรือความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราลงเรือกันก่อนนะครับผม ตอนนี้เรากำลังออกไปกันนะครับ เราไปสู่โลกของบรรยากาศท้องทะเลนะครับผม เป็นครั้งแรกที่ผมเคยได้มาลงทะเลแล้วก็ได้มานั่งเรือแบบนี้นะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ สุดยอดมากเลยนะ
ตรวจสองคนแล้ว
สุดยอดมากเลย
เอามันมาเก็บถือไอ้นู้นไว้ในนู้นเลย ไม่ต้องถืออยู่ จะได้จับที่มังกร
นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่ยังไม่ถึงกลางทะเลนะครับ แต่ว่าก็ออกมาไกลจากฝั่งแล้วนะครับ เป็นการที่แบบ ย้านมาก ย้านแฮง ย้านแฮงที่สุด คลื่นแต่ละลูกนี้ไม่ธรรมดาครับผม แบบสุดยอดมากเลยครับ คลื่นแต่ละลูก ตรงนั้นเป็นเกาะ เป็นเกาะแบบโดดเดี่ยวนะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ โอ้ แบบสวยมากครับ สวยงามจริงๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่งกำลังเคยพ้อเคยเห็นนะครับ เป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตอีหลี เว้าก็เว้าซะ ฝนตกพร้อม ฝนตกพร้อม สุดยอด ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะแล้วนะครับผม เป็นเกาะ เป็นพูลวิลล่านะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วคืนหนึ่งนี่นะครับ คืนหนึ่ง 100,000 บาทนะครับผม เป็นสถานที่ของคนรวย ของคนรวยมากเลยนะครับ เป็นพูลวิลล่านะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเข้านะครับ ย้านเสียเงินบ่หยังดอก <laughs> โอเคนะครับ บรรยากาศนี่สุดยอดมากเลยครับ ฝนตกมาเล็กน้อยนะครับผม บรรยากาศเนี่ยสุดยอดมากเลยครับ เป็นเรือของฝรั่งนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ เรือคนรวยมากเลยนะครับ สุดยอด มีเรือลำใหญ่เป็นของนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับ น่าจะมาจากที่ไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้ นะครับ สุดยอดมาก สุดยอดเลยอะ สุดยอดมาก นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแล้วนะครับผม เป็นที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งต้นๆของกระบี่เลยนะครับ แล้วก็มีฝรั่งมีอะไรมาเที่ยวกันเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับ โอ้โห คลื่นแรงมากครับ <laughs> คลื่นแรงมาก นะครับ ก็มีฝรั่งมาเล่นน้ำนะครับผม เล่นน้ำนะครับ
ดีใจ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 
ตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหาร ฝนเม็ดใหญ่มากครับ ตอนนี้ฝนก็ตก ตกหนักมากนะครับผม ตรงนั้นก็เป็นศาลนะครับ เป็นศาลของพ่อปู่นะครับ เป็นที่ขอพรที่คนอำเภอกระบี่นับถือนะครับ เป็นที่คนกระบี่นับถือ คนจังหวัดกระบี่นับถือนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเข้าไปดูนะครับ ใครที่อยากจะขอพรอะไรก็มาขอพรได้ที่นี่นะครับ เป็นองค์ปู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เราจบกันแค่นี้นะครับ ผมจะทำคลิปอะไรต่อไป ขอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ รอติดตามผมเลยนะครับผม ผมจะทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม อาจจะไม่ดังสักเท่าไหร่ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ